สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเคซีแฮมลินนะคะ และฉันก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ต้อนรับทุกคนสู่ชายหาดที่สวยงามของเมือง Tulum ประเทศ Mexico ค่ะ แสงแดดที่นี่ ลมทะเล และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สดใสทำให้ทุกช่วงเวลาเป็นการเฉลิมฉลองเหมือนตลาดริมหาดที่คึกคัก แต่มีต้นปาล์มและน้ำทะเลสีฟ้าใสเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ซากปรักหักพังโบราณไปจนถึงทะเลสีฟ้าคราม ฉันอยากจะแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างกับทุกคนค่ะ มาดำดิ่งสู่ความงาม ประวัติศาสตร์ และการผจญภัยของ Tulum ไปด้วยกันนะคะ ลองจินตนาการถึงทรายขาวนุ่มชุ่มระหว่างนิ้วเท้าของคุณ และสีสันสดใสของทะเลแคริบเบียนที่อยู่ตรงหน้าคุณสิคะ เหมือนกับการจิบชามบ่ายอย่างผ่อนคลาย แต่มีมนต์ขลังของชาวมายาเพิ่มเข้ามาด้วย หยิบเครื่องดื่มแก้วโปรดๆของคุณ แล้วมาร่วมเดินทางที่น่าจดจำนี้ไปกับฉันนะคะ สถานีแรกของเราเบรนซงเต็นทีห้าม คือซากปรักหักพัง อันน่าทึ่งของเมือง Tulum ครับ ที่นี่คือที่ที่ประวัติศาสตร์โบราณมาบรรจบกับความงาม อันไร้ที่ติของชายฝั่งเม็กซิกัน เมื่อคุณเข้าใกล้ซากปรักหักพัง พวกมันจะผุดขึ้นมาจากความเขียวขจี โดยรอบบอยไรดงแกนเจเฟนดัมและพาเราย้อนเวลากลับไปอดีตทันที Tulum ตั้งอยู่ริมทะเลแคริบเบียนเลยครับ ซึ่งทำให้ที่นี่มีมนต์ขลังจริงๆ น้ำทะเลสีฟ้าครานล่าง ด้านล่างกับอาคารหินโบราณได้อย่างสวยงาม ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สวยที่สุดในโลก เอลคาสติโล วิหารอันโด่งดังที่สร้างอยู่บนหน้าผาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงปัญญาและความอดทนของวัฒนธรรมมายา โครงสร้างอันงดงามนี้เคยทำหน้าที่เป็นประภาคารและผู้พิทักษ์สำหรับนักเดินเรือโบราณที่และคุณเดินไปตามเส้นทางโบราณและทุนี้ เมื่อคุณเดินไปตามเส้นทางโลเอเเส้นที่คุณจะสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของประวัติศาสตร์เจนี่แฮทและความรู้สึกของผู้คนที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง เสียงคลื่นและเสียงนกร้องชื่น เพิ่มความงามพิเศษกับการเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ วิหารเทพแห่งลม วิหารเทพเจ้าแห่งลม หินที่สร้างอยู่บนโขดหินเทียมอยู่บนโขดหิน เป็นสถานที่เงียบสงบสำหรับการไตร่ตรองอย่างสงบ ในขณะที่ลมทะเลพัดโชยมา ง่ายที่จะจินตนาการถึงนักบวชโบราณที่จ้องมองขอบฟ้า อ่านกระแสลม อ่านกระแสลม และบูชาพลังแห่งธรรมชาติ หินทุกก้อนที่นี่เล่าเรื่องราวเอลพิงเชนเรื่องราวของการค้าฟ้า การบูชา เฮ้และชีวิตประจำวันเมื่อหลายร้อยปีก่อน การแกะสลักการออกแบบที่ซับซ้อน ซึ่งยืนหยัดผ่านกาลเวลา แสดงให้เห็นถึงศิลปะ และความเชื่อของวัฒนธรรมมายาได้นอและเชื้อเชิญให้เรามาชมและจินตนาการถึงโลกของพวกเขา สถานที่แห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี และป้ายข้อมูลจะนำทางคุณไปรอบวิหาร พระราชวังแฮสฟรมไนชาฟีและแท่นพิธี และแท่นพี ทัวร์พร้อมไกด์ให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเพณีแอนฮัม สถาปัตยกรรม และชีวิตประจำวันของเมืองโบราณแห่งนี้ ที่นี่เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ เด็กสามารถตื่นตาตื่นใจกับอาคารโบราณแอนฟินเทฟินันและผู้ใหญ่สามารถดื่มด่ำกับวัฒนธรรมอันรุ่มรวยและทิวทัศน์อันงดงาม ที่นี่ คุณจะรู้สึกตัวเล็กนิดเดียว และได้รับแรงบันดาลใจจากมรดกของวัฒนธรรมมายาได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จของพวกเขาในด้านสถาปัตยกรรม ดาราศาสตร์ และไซโคปายมจงดูกวนเอ็นแฮนร์ยังคงดึงดูดผู้มาเยือนจากทั่วมุมโลก ซากปรักหักพังของ Tulum เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาด ซึ่งผสมผสานทิวทัศน์อันน่าทึ่งเข้ากับความรู้สึกที่ลึกซึ้งของอดีต ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์ หรือเพียงผู้ที่ชื่นชมความงาม เมืองโบราณแห่งนี้รับประกันการเดินทางที่น่าจดจำให้คุณครับ ชายฝั่งทะเลของ Tulum เวลาที่เรามองจากด้านบนของหน้าผามันเหมือนกับการผสมผสานที่สวยงามระหว่างสีฟ้าเทอร์ควอยกับสีน้ำเงินเลยนะ เหมือนกับภาพวาดที่สวยงามด้วยสีสันของทะเลแคริบเบียนเลยล่ะ หาดปลายา รูอินัส ที่อยู่ใต้ซากปรักหักพังพอดี เป็นหาดทรายขาวนุ่มที่สวยงามมาก มันเหมือนสวรรค์เลยล่ะ เหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารท่องเที่ยวเลยนะ สวย สวยอยากจะสร้างปราสาททราย เหมือนตอนที่เรายังเด็กๆเลยชายหาดยาวเป็นกิโลเมตรเลย เหมาะสำหรับการเดินเล่นยาวๆและช่วงเวลาสนุกกับครอบครัว ลองจินตนาการถึงวันที่ยอดเยี่ยมริมทะเล ดูสิ แต่มีต้นปาล์มและทะเลสีฟ้าสดใสด้วยนะ อีกัวน่ากำลังอาบแดดอยู่บนหินโบราณเพิ่มความรู้สึกที่น่าสนใจและเป็นธรรมชาติให้กับทิวทัศน์ พวกมันเหมือนมังกรตัวเล็กๆที่กำลังเพลิดเพลินกับแสงแดดเลยนะเห็นไหมแค่นั่งอยู่ตรงตึกเอเกอร์นั่นเองตรงนั้นใครไอ้โหนะนะ เฮ้ยแก โลนั่น ไอ้ข้านี่เด็ด มันไอ้ดีเกินเหลือไอ้การผสมผสานระหว่างซากผักปลักหักพังโบราณสู่ต้นปาล์มสูงงเอ็น และน้ำทะเลที่ใสสะอาด มันน่าจดจำจริงๆนะเหมือนโปสการ์ดเลยละ เป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบที่จะอยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนาน สวยจนอยากจะวาดรูปเลย นี่คือความฝันของช่างภาพทุกคนเลยนะและเป็นสถานที่ที่สงบสำหรับจิตใจของเราเฮ้สำหรับจิตใจของเราด้วยเห็นหัวปล่อยพ้นแท้ เหมือนวันหยุดพักผ่อนที่อ่อนคลายสำหรับดวงตาเลยนะ อาเลย คุณจะรู้สึกสงบ เหมือนกำลังนั่งอยู่บนชายหาดกรีกพร้อมกับหนังสือดีสักเล่มเลยเมื่อคุณนั่งอยู่บนหน้าผาและมองออกไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่คุณจะรู้สึกสงบอย่างลึกซึ้งและรู้สึกขอบคุณมากเลยนะคุณจะรู้สึกเป็นอิสระเหมือนนกเลยละเลยหรืออย่างที่เราพูดกันว่า รู้สึกเหมือน อยู่บ้านเลย อยู่บ้านเลย ความงามตามธรรมชาติของ Tulum มันน่าทึ่งจริงๆนะ สถานที่แห่งนี้สร้างความประทับใจได้จริง ถ้าจากซากปรักหักพังเราเจอทางเดินใหม่ที่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ มันทอดตัวผ่านป่าทึบและเลียบหน้าผาไปเรื่อย ทางเดินที่เงียบสงบนี้จะพาคุณไปชมวิวทะเลแคริบเบียนที่สวยจนแทบลืมหายใจและเป็นที่ที่เหมาะมากสำหรับการหลีกหนีความวุ่นวายจากโลกภายนอกป่าที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาค่ะ มีนกน้อยใหญ่ส่งเสียงร้องใบไม้พลิ้วไหวและกลิ่นหอมหวานของดอกไม้เมืองร้อนอบอวลไปทั่วทุกโค้งของทางเดินจะเผยให้เห็นทิวทัศน์ใหม่ๆทั้งหาดทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้าคราม และแม่แนวปะการังที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ไกลลี เป็นทางเดินที่เดินง่ายเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว และเป็นที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินเล่นคิดอะไรเพลินและถ่ายรูปสวยๆค่ะ การผสมผสานกันระหว่างป่าและทะเลที่นี่ช่างงดงามจริงๆ ทางเดินนี้จะพาคุณไปถึงประตูทางออกด้านทิศใต้ของอุทยาน รับรองว่าการเดินทางของคุณจะจบลงอย่างสงบสุข ความงามตามธรรมชาติของ Tulum นั้นน่าหลงใหลไม่แพ้ประวัติศาสตร์อันยาวนานเลยค่ะ คุณจะมาเที่ยวที่ Tulum ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้แวะมาดูสระน้ำธรรมชาติพิเศษที่เรียกว่าเซโอเนตเซโนทีชาวมายาเชื่อว่าที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้ำหินปูนที่น่าทึ่งเหล่านี้ กระจายอยู่ทั่วคาบสมุทรยูคาทาน และแต่ละแห่งก็มีเรื่องราวและบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับชาวมายาสมัยโบราณโซเด ไม่ได้เป็นแค่แหล่งน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์สู่โลกใต้พิภพเป็นบ้านของเทพเจ้าและวิญญาณอีกด้วย ทุกวันนี้ที่นี่เป็นสถานที่มหัศจรรย์สำหรับนักเดินทางที่มองหาทั้งความสนุกสนาน และความสงบที่กรานเซเนเตแสงแดดส่องผ่านน้ำที่ใสสะอาดทำให้คุณมองเห็นหินรูปร่างแปลกตาและปลาเล็กได้อย่างชัดเจน น้ำใสมากจนคุณมองเห็นทุกรายละเอียดใต้น้ำตั้งแต่ฝูงปลาตัวเล็กๆที่แวววาวไปถึงหินงอกหินย้อยเก่าแก่ นี่เป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ อีกโลกหนึ่งเลยล่ะ การดำน้ำตื้นที่นี่ก็เหมือนกับการว่ายน้ำในวิหารใต้น้ำเลยนะ เสียงสะท้อนของถ้ำจะดังขึ้นทุกครั้งที่คุณหายใจ แรงใจ และแสงแดดที่ส่องกระทบผนังหิน ก็สร้างภาพที่เหมือนฝันเหมือนกับใบนิทานเลย ไม่ว่าคุณจะนักดำน้ำที่ประสบการณ์ หรือเพิ่งเคยดำน้ำตื้นเป็นครั้งแรก ความรู้สึกประทับใจนี้จะอยู่กับคุณไป อีกนานเลยละส่วนเซเนคาลาเวราที่มีช่องเปิดรูปหัวกะโหลก ก็เชิญชวนคนกล้าให้กระโดดลงไปในน้ำเย็นฉ่ำความตื่นเต้นของการกระโดดจากช่องกลม ผสมผสานกับความเย็นสดชื่นของด้านล่าง ที่นี่เป็นที่ยอดนิยมสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย และต้องการเอาชนะความกลัวของตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ที่เงียบสงบกว่านี้ ซาซินฮามีท้องฟ้าเปิดน้ำใหม่สแลและแม้แต่ซิปไลน์สำหรับความสนุกสนานของครอบครัว ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการพักผ่อนลอยตัวบนน้ำหรือแค่นั่งดูเด็กๆเล่นและคลายร้อน บรรยากาศที่เป็นกันเองทำให้ที่นี่เหมาะสำหรับกลุ่มและครอบครัวมากๆเลยโซเต แต่ละแห่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บางแห่งเงียบเงียบเซ็งบางแห่งก็เต็มไปด้วยการผจญภัย และทุกแห่งก็รายล้อมไปด้วยป่าทึบ ไม้สีเขียวและเสียงนกร้องชื่น สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายทำให้ทุกการมาเยือนเป็นการค้นพบมุมที่ซ่อนอยู่ของธรรมชาติ แหล่งน้ำที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ เหมาะสำหรับการว่ายน้ำ สำรวจ และเพลิดเพลินกับความสงบของทั้งธรรมชาติ ไม่ว่าคุณจะชอบอยู่คนเดียว หรือแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนเซโซเน ก็เป็นที่หลบภัยที่เย็นสบายจากความร้อนและเป็นโอกาสที่จะได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่าลืมนะ เพื่อปกป้องสถานที่ที่บอบบางเหล่านี้ การใช้ครีมกันแดดที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพเป็นสิ่งสำคัญโซเนเป็นบ้านของสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่ละเอียดอ่อน และแม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยก็สามารถและช่วยรักษาความสวยงามของพวกไม้ได้นานหลายปี โซเตเป็นส่วนหนึ่งที่มหัศจรรย์ของทิวทัศน์ของ Tulum ที่มอบทั้งการผจญภัยและความสงบ ไม่ว่าคุณจะไปเยี่ยมชมในตอนเช้าหรือตอนเย็น แสงจะเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นกระจกที่ส่องประกายทำให้ทุกช่วงเวลาพิเศษอยู่กับฉันจนจบนะ แล้วคุณจะได้เคล็ดลับการเดินทางที่ดีที่สุด หลังจากผจญภัยและสำรวจมาทั้งวัน ฉันก็ตัดสินใจไปที่ Tulum ปูลุมปูอับโล ซึ่งเห็นเป็นเหมือนหัวใจของชุมชนแห่งนี้ ถนนอาเวนิดา Tulum เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเสมอทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว เดินไปมา มีร้านค้าสีสันสดใสและแผงขายอาหารอร่อยแช่อยู่ ทุกมนทุกแห่งในตลาดหัตถกรรม คุณจะพบกับคำมือที่เป็นสมบัติล้ำค่า ทั้งพรมเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องประดับ ซึ่งเป็นที่ระลึกที่ยอดเยี่ยม เป็นของพิเศษที่จะทำให้คนที่คุณรักมีความสุข อาหารที่นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย อาหารพื้นเมืองอย่างทาโก้อัลปาสตอร์น้ำผลไม้สด และโคชินิตาพิเบียน มันเป็นความสุขที่แท้จริงสำหรับทุกประสาทสัมผัส เหมือนกับคุณย่าทำอาหารให้ด้วยความรักเลย บรรยากาศสบายไหลของเมือง ผู้คนที่เป็นมิตร และความรู้สึกของชุมชน ทั้งหมดนี้ทำให้ที่นี่พิเศษจริง ๆ เหมือนหมู่บ้านที่เป็นมิตรและอบอุ่น จักรยานเป็นที่นิยมมาก และชีวิตก็ดำเนินไปอย่างช้าสบายไหลเหมือนเมืองเล็กๆที่เป็นกันเอง เพิ่มมิติใหม่ให้กับการเดินทางของคุณทำให้คุณได้เชื่อมโยงกับผู้คนและวัฒนธรรมของโซรานแห่งนี้ หัวใจที่แท้จริงของ Tulum ก็คือชาวเมืองนั่นเอง การเดินทางของฉันที่ Tulum กำลังจะจบลงแล้วค่ะ และฉันก็คิดถึงเรื่องราวดีๆ ที่ได้เจอที่นี่ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาทุกพระอาทิตย์ขึ้นทุกเพื่อนใหม่ และทุกความทรงจำที่ฉันสร้างขึ้นที่นี่ค่ะ ตั้งแต่การได้เห็นซากปรักหักพังของชาวมายาที่เล่าเรื่องราวในอดีต ไปจนถึงการว่ายน้ำในสระธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในป่าและการพักผ่อนบนชายหาดสีขาว Tulum ได้มอบความสวยงามและการผจญภัยมากมายให้กับฉันค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้พิเศษจริงๆ คือความอบอุ่นและความใจดีของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ รอยยิ้มของพวกเขาความสุขของพวกเขา และการเปิดใจของพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ไม่ว่าฉันจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ตามค่ะ ฉันหวังว่าการแบ่งปันการเดินทางครั้งนี้กับทุกคนจะทำให้คุณได้รับแสงแดด และความมหัศจรรย์ของ Tulum ไปบ้างนะคะ และหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณฝันถึงการผจญภัยของตัวเองค่ะ การเดินทางคือการเปิดใจการเรียนรู้จากผู้อื่น และการค้นพบความสุขในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ ถ้าคุณกำลังวางแผนการเดินทาง ฉันแนะนำให้ไปเยี่ยมชมสถานที่โบราณในตอนเช้าตรู่เพื่อหลีกเลี่ยงฝูงชนใส่รองเท้าที่เดินสบายสำหรับการเดิน และใช้ครีมกันแดดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเสมอ เพื่อช่วยรักษาสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ และอย่าลืมอาหารริมทางนะคะ การลิ้มลองอาหารเม็กซิกันพิเศษเป็นอีกหนึ่งกับผจญภัย และเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสัมผัสวัฒนธรรมค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากค่ะ แท็กซี่และจักรยานเป็นวิธีที่ดีในการสำรวจตามจังหวะของคุณเอง และค้นพบอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือให้เดินทางด้วยใจที่กว้าง และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยค่ะ เปิดรับสิ่งที่ไม่คาดคิด ลองสิ่งใหม่และปล่อยให้ความอยากรู้อยากเห็นนำทางคุณไปค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับฉันนะ การสนับสนุนและกำลังใจของคุณมีความหมายกับฉันมากค่ะ ฉันหวังว่าคุณจะอยู่กับฉันต่อไป ในขณะที่ฉันยังคงสำรวจฝันและเรียนรู้ต่อไปค่ะ จนกว่าจะถึงการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา ฉันขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความเมอัศจรรย์และการค้นพบที่ไม่สิ้นสุดค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วเจอกันใหม่เร็วนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์กดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน และซื้อกาแฟให้ฉันได้ที่ http://buymecoffee.com/caseytravelmagic นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ เพื่อนแนน